ครับผมสวัสดีครับผมเฮียชัยร้านเย็นตาโฟเฮียชัยนะครับผมยังไงก็ขอเรียนเชิญครับใครที่อยากชิมหรือว่าชอบกินต้มยำหรือว่าเย็นตาโฟมาที่ร้านเราได้ครับผมรับประกันเครื่องจัดเต็มแน่นอนครับ
ตรงปกไม่ตกตาจ้า
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้อยู่ GO TO FIN นะคะ GO TO FIN พามากิน พามาชิม พามาเรื่อยๆ วันนี้เราเรื่อยๆกันอยู่ที่ร้าน
เย็นตาโฟค่ะแถวพระราม5นะคะเพื่อนๆ
ชื่อร้านเขาคือเย็นตาโฟไม่ใช
ใช่่
<laughs> โอเค ร้านเขาจะอยู่ตรงเส้น
โอ้
ซอยวัด โพ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรนะโพเอ็น
โฮเอ็น
อ่ะ
อ่า
วันนี้เราสั่งมาเป็นเส้นใหญ่เย็นตาโฟค่ะ
อือหือ
พิเศษ ใหญ่โฟต้มยำ
ใช่
ทะเล
พิเศษนี่ราคาเท่าไหร่นะคะ
60 บาท
60ธรรมดา50ค่ะเพื่อนๆ
ธรรมดา 50
ใช
พิเศษ 60จะบอกว่าอย่างเยอะ
่ ทะเลอ่ะ
อย่างเยอะมากเลยอ่ะดูกุ้งเนี่ย
ใช่เพื่อนๆ
หืม
เดี๋ยวลองชิมรสชาติก่อนนะ
ใช่ใช่ชิมนี้เป็นไงมั่ง
อืม
นี่60ใช่ไหมพิเศษเนาะ
กลมกล่อมมากรสเด็ดมากเลยเพื่อนๆ
รสเด็ดเนาะ
คือแบบ ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดอีกนิดได้
เย็นตาโฟจะออกหวาน
หวานหวานหน่อยอืม
ซอสออกหวานอันนี้เขาจะมี เห็ดหูหนูขาวนะคะ60 พิเศษนะมีกุ้งให้2ตัว
อืม อือหือ
มีลูกชิ้น มีหึกไว้
โห
มีเลือด แล้วก็มี เดี๋ยวนะเมื่อกี้เราเห็นแวบๆใช่ไหม
แมงกะพรุน ใช่
มีหมึกกรอบนี่หมึกกรอบ
แมงกะพรุนก็มานะจ๊ะ
เดี๋ยวดูดิเนี่ยเราชอบมากเลยนะหากินยากมากเลยนะ
60 อืม
ที่เย็นตาโฟจะใส่แมงกะพรุนให้เนี่ยเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีแล้วอะ
อือหือ
หาน้อยอะ ร้านน้อยอะ ที่จะใส่แมงกะพรุนให้อะ อันนี้คือพิเศษ60ถ้าธรรมดา 50
พิเศษเพื่อนๆเน้นเครื่องมาก
ซอสออกหวานนิดนึง
อืม
ถ้าใครชอบแบบรสจัดใส่พริกเพิ่ม ใส่พริกเพิ่มใส่พริกเพิ่มคือจบแล้วนะเราว่า ใช่ไหม
แต่เราใส่เปรี้ยวหน่อยแล้วเราจะเติม
อ๋อเพื่อนชอบใส่เปรี้ยวใช่ไหม
ใช่ก็จะเติมไอ้นั่นอะ
น้ำส้ม
น้ำส้ม
เย็นตาโฟเขาใส่ถั่วก็มันเป็นต้มยำก็ต้องใส่ถั่วใช่ไหม
อืม
แต่ซอสข้นมากอะ
อืม
ซอสข้นมากถ้าดูผิวเผินเหมือนใส่นม
อืม
ใส่น้ำพริกเผา พ่อค้าบอกไม่ได้ใส่นมนะคะเป็นสูตรเย็นตาโฟของทางร้านสูตรเด็ด
ใช่ น้ำเย็นตาโฟเอ้ยน้ำอะไรนะซอสเย็นตาโฟก็ไม่เหมือนที่อื่นนะ
ซอส ใช่ใช่ใส่เต้าหู้เนาะ
อืม
ถ้าร้านอื่นๆก็จะเป็นแบบว่าซอสใสๆอะน้ำใสๆอะ
อืม
แต่อันเนี้ยซอสแบบเข้มข้นอะ
ใช่ไม่แรงมาก
ใช่ร้านเปิด 11 โมงถึง1 ทุ่ม
ใช่ หยุดวันจันทร์เนาะ
หยุดวันจันทร์นะคะเพื่อนๆถ้ามาวันจันทร์ไม่ได้กินนะบอกไว้ก่อน
ใช่ อืม
เขาหยุดทุกวันจันทร์
อืม
พิเศษจะให้เกี๊ยวมา2 อัน
อืมใช่ กุ้งสองตัว
กุ้ง2 ตัวทุกอย่างเบิ้ล2ถ้าธรรมดา50ก็
กินอิ่มอ่ะ
1 อย่างหนึ่ง
ใช่ เราชอบมากเลยอ่ะ เป็นคนชอบกินเย็นตาโฟอยู่แล้วไง เหมือนกันปะ
เหมือน ที่เราไปกินเย็นตาโฟอันนั้นอะของดอนหวายอะ
อืม
ร้านเจ๊หมวยปะ ทำไมเด็ดอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้ยชอบอะ
ชิ้นใหญ่มาก
ระวังร่วงนะร่วงจะอดกินนะ
ใช่
เย็นตาโฟของร้านเจ๊หมวยกับร้านเนี้ยไม่เหมือนกันนะเหมือนคนละ feel อันนั้นจะเป็นน้ำใสๆรสแซ่บๆ
อืม ใช่จะออกเปรี้ยวๆหน่อย
ใช่ใช่อันเนี้ยจะเป็นเหมือนน้ำข้นอะ
น้ำพริกเผาอะไรเงี้ย
ถ้าเปรียบเหมือนต้มยำก็ต้มยำน้ำใสก็ต้มยำน้ำข้นอะประมาณนั้นเลย
อืม ใช่ต้องมานะเพื่อนๆขอบอก
มาลอง เสาร์อาทิตย์ตามมานะ ใครว่างๆอ่ะเดี๋ยวเราปักหมุดไว้ให้ใต้คลิป
ใช่
แล้วก็ร้านกาแฟชื่ออะไรเดี๋ยวเราบอกใต้คลิปอีกทีนึงเดี๋ยวเราไปถ่ายหน้าร้านให้ดู
อืม อร่อยเนาะ อืม
ถามว่า
อืม
60 บาทได้เอากำไรมาจากไหนคะ ให้เยอะอ่ะ
สีแบบว่าเนาะ ให้เครื่องเยอะมากเพื่อนๆสนใจมาได้เลยนะ
ให้เยอะให้เครื่องเยอะ
เราชอบก๋วยเตี๋ยวที่เครื่องเยอะๆอย่างเงี้ย
หากินยากไง
ใช่มันกินแล้วสะใจมาก
ก็อย่างว่าเนอะ
แล้วราคาได้ด้วยอ่ะ
อย่างว่าเดี๋ยวนี้ข้าวของมันแพงไง
ใช่
ส่วนใหญ่ที่มีคือแบบ60-70ราคาเท่ากันให้น้อยอ่ะ
อืม กุ้งตัวใหญ่มาก ดูดิ
ก็หือกล้วยดิ
อื้อหือ
หือกล้วยหั่นหนามากอ่ะไม่ได้ชิ้นบางหรอกว่า
อืม
หั่นหนามากอ่ะ หมึกกรอบอ่ะ
ชอบเหมือนเกาะเหมือนกัน
หมึกกรอบก็หนา
เออ
ไม่ได้แบบว่าบางๆพัดลมเป่าแล้วปลิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ คิดถึงภาพ
<laughs> ใช่ไหมที่เราบอกพัดลมเป่าแล้วปลิวอ่ะ
บางมาก
บางๆอ่ะ เหมือน A4 ถ้ามาช่วงเที่ยงอ่ะเพื่อนๆอาจจะต้องเล่นเก้าอี้ดนตรีนิดนึงนะ
อืม ใช่ ตามที่เขาอยู่วันจันทร์นะเพื่อน
วันจันทร์นะจ๊ะวันจันทร์ใครมาวันจันทร์อดกินนะจ๊ะ ถ้ามาเสาร์อาทิตย์ก็คนจะเยอะหน่อย เนาะ
ๆใช่
วันธรรมดาจะแบบชิวๆอ่ะ
ชิว
ระวังเลยร้านนะ ร้านเขาเลี้ยวมาเดี๋ยวดูตามต้นคลิปอ่ะพอเลี้ยวมาปุ๊บตีซ้ายเอ้ยตีขวาดิ เดี๋ยวเข้าซอยมามันจะเจออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ก๋วยเตี๋ยว ร้านลับในสวนป้ายมันจะเขียนไว้
ๆอ่าอ่าอ่าใช่ตรงมา
ตรงเข้ามาปุ๊บก็ตีขวาเลยร้านเขาจะเป็นเหมือนหน้า
ใช่
อพาร์ตเมนต์อ่ะ
อ่าใช่ใช่
เนี่ย อันนี้เป็นอพาร์ตเมนต์นะร้านเขาจะอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์อ่ะ
อืม
แต่แบบที่นั่งสบายแล้วก็ที่จอดรถก็โอเคนะ
ใช่มีที่จอดรถ
ใช่ใช่นี่แหละจอด
ได้อยู่
เนี่ย จอดข้างรั้วก็ได้จอดตรงข้างล่างตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ
มันเป็นที่จอดรถของ
สะดวกอยู่
เขาเรียกอพาร์ตเมนต์อะเนาะ
อืม ช่องเรามีแต่ของอร่อย
ของอร่อย เพื่อนๆจ๋า ของอร่อยเนี่ยคืออร่อยของเรานะ
อืม
ของเราเราว่าอร่อยเราว่าใช้ได้ไม่ได้แย่
อืม ใช่
ทุกร้านที่พามากินไม่ได้แย่แต่บางคนน่ะจะบอกว่ารสชาติธรรมดาพื้นๆค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ความอร่อยของคนเราไม่เท่ากันนะเพื่อน
หาที่เราหามาก็คือ พอเหมือนว่าโอเคอะ
คอนเซปต์นะ
อร่อยอะอืม
คอนเซปต์คือถูกให้เยอะ
อืม
ถูกให้เยอะบุฟเฟ่ราคาถูก
บรรยากาศดี
บุฟเฟ่ราคาถูกราคาไม่ถึงร้อยถูกให้เยอะ
อ่า อืม
อร่อย บรรยากาศดี
ใช่
กูทำทุกคอนเซปต์ <laughs> แต่ร้านแรงร้านแพงไม่พาไปนะจ๊ะ
ใช่
เพราะว่าสองสาวไม่มีตังค์พาไปกิน
คอนเซ็ปต์เราคือเน้นถูก
เน้นถูก
อร่อย อืม บรรยากาศดีคุ้ม
คุ้ม
ใช่
ก็อย่างเนี้ย60 บาทที่ไหนให้เครื่องเยอะขนาดนี้
จริง แล้วนี่แมงกะพรุนเลย
ได้แมงกะพรุน2 อันเลยเหรอโอ้ยอิจฉา
เพื่อนได้ไหม
ไม่รู้ว่ายังไม่ได้กินทั้งอันเลย
นี่ไงอันหนึ่ง
นี่หนึ่ง หนึ่งนะ อ๋อนี่มั้งอันนี้มือกรอบ
หมูกรอบ
อิจฉา
แต่คุ้มมากเลยเพื่อนๆเขาบอก
ก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่ง80 90ยังไม่ให้เยอะเท่านี้เลยนะ
ก็มีแต่ลูกชิ้นป่ะแล้วก็หมึกกรอบถ้าทั่วไปอ่ะ
ใช่
ไม่มีหมด ไม่ค่อยมีอันนี้เราสั่งทะเลด้วยเนาะ
ใช่เราสั่งทะเลไงเราได้กุ้งได้ปลาหมึก
อืม
มีลูกชิ้นแคะมีเลือด มีหือกล้วยมีเห็ดหอมเอ้ยไม่ใช่เห็ดหอมเห็ดหูหนูขาว
ใช่ ใช่
เมื่อก่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้นะ
อืม
เมื่อก่อนไม่มีร้านประจำนะ
นี่เขาขายตามงานวัดป่ะ
งานวัด ออกตามงานวัดตามงานต่างๆอ่ะที่มีแบบจัดงานแฟร์อะไรพวกนี้พี่ก็จะออกตามนั้น
เออ ลูกค้า request ไง
ใช่ ลูกค้าบอกเนี่ย พอหมดงานจะตามไปกินที่ไหนได้คะ
ใช่
พี่เขาก็เลยบอกว่าอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
มีหน้าร้านหน่อยละกัน
เปิดร้านซะเลย
อืม
ตรงเนี้ย เปิดได้ประมาณ2 อาทิตย์ป่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้
อาทิตย์นี้อาทิตย์ที่ 3รีบมากินก่อนที่เขาจะดังนะ
สามเออ ใช่
รีบมากินก่อนที่ร้านเขาจะไม่มีที่นั่งเลยนะ
ต้มยำนี่เนาะ
ถ้าลมกินเหมือนน้ำต้มยำน้ำข้นเลยอ่ะ
อืม
เฮ้ยแกะสูตร ต้มยำใส่นมปะวะเอ้ยเย็นตาโฟใส่นมปะวะน้ำข้นๆวะ
เหมือนมันข้นใช่ไหม
เลยแอบถามพี่เขาว่าพี่คะ
อืม
ต้มยำพี่เย็นตาโฟพี่ใส่นมเหรอคะ พี่หันมานะเปล่าค่ะไม่ใส่นม เงือบแกะสูตรยังไง
เงียบเลย
แกะสูตรยังไง
ใช่ แต่มันข้นมากเลยนะบางทีเราก็เฮ้ย เยอะมากเลยเส้น กินแทบไม่หมด
เพื่อนๆดูนะ การกินก๋วยเตี๋ยวนะเราอะจะเก็บ
เหลือของอร่อย อือหือ
เลือกของอร่อยไว้กินท้าย ไอ้พวกอย่างเงี้ย
อือหือ
ก็จะโดนแย่งลูกชิ้นตลอด
อืมเขาเก็บไว้ทีหลัง
ใช่ไอ้พวกที่ชอบเก็บของอร่อยไว้หลังอะโดนแย่งลูกชิ้นตลอด
อืม
แต่ดูเพื่อนเราดิ เพื่อนเราเหลือแต่เส้นอะแต่ของอร่อยกินไปแล้ว
กินไปแล้วกินไปก่อน
ห้ามคนแย่งไง
ใช่
กลัวโดนแย่ง
กลัวโดนแย่งค่ะ
เราเป็นผู้หญิงชอบแบ่งปันใครจะแย่งก็แย่งไปเถอะแย่งได้นะคะถ้าไม่กลัวโดนหยุมหัว
อืม ใช่อร่อยสุดๆเพื่อนๆตามมาได้นะคะ
ใครตามมากินก็บอกนะมาจากเพจเรา
ใช่
มาเม้นบอกเราหน่อยว่ามาจากเพจเราเราจะได้แบบดีใจว่าเพื่อนๆตามมากิน
เราก็จะดีใจด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
ใช่ อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วย
เออใช่ค่ะ จะได้มีอะไรคลิปใหม่ๆมาจะได้เพื่อนจะได้เห็นเร็วๆไงมีกระดิ่งเตือน อ่าฮะ บอกสองสาวเดี๋ยวนี้หายไปไหนเนี่ยนานเชียร์กว่าจะ
ไปผัดน้ำพริก ไป <laughs> ทำน้ำพริกขายอยู่
ทำพริกค่ะ
ได้สูตรลงตัวแล้วไงกลับมาทำคลิปต่อ
ใช่ ใช่
คนมาเต็มร้านเลยอ่ะ
จริงนะ ช่วงเลิกงานพอดีเนาะ
เที่ยง
ใช่
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่เป็นแบบว่าวัยรุ่นอ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่
เหมือนคนรุ่นใหม่ทำมาหากินอ่ะ
เออ
เนาะ
ใช่ แม่ค้าน่ารักมากแม่ค้าพ่อค้าน่ารักมาก
ใช่ใช่ ใช่
อัธยาศัยดีค่ะเพื่อน
ใช่ ส่วนใหญ่ร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยจะเจอแต่แบบ ป้าป้าสูตรเก่าแก่สูตรโบราณอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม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 
แต่อันเนี้ยพี่แบบวัยรุ่นอ่ะ
ใช่
น่าจะอ่อนกว่าเราด้วยมั้ง
อ่อนกว่า
ใช่ไหม
ใช่
อ่อนกว่าหรือหน้าเราแก่
อ่อนกว่าเออทั้งสองอย่าง
โอเค กุ้งคือเร่งมาก
อืม อืม แต่แมงกะพรุนไม่เหมือนที่อื่นอ่ะ
ถูกใจตรงมีแมงกะพรุนไม่กินนี่แหละ
ใช่
ไปกิน ความหวานยังไม่มีเลยนะแมงกะพรุนอ่ะใช่ไหม
พวก ไม่มี โหดจริงๆน้ำแห้งเลย
อากาศร้อนปรากฏการณ์น้ำลด
เอา น้ำแห้งเลย
หมดค่ะ
หมดแต่อันนี้กินเหลือเส้นเพื่อนเรากินหมด
หมดค่ะ หมดจริงๆบอกแล้ว
เออ
ของอร่อย
คนมาเรื่อย
ขี่มอเตอร์ไซค์มากินกันเยอะมากเลยค่ะ
ๆเนาะ ที่จอดสะดวกนี่ นี่ก็จะมากินอีกอ่ะ
เนี่ย มาจอดอีกแล้ว
อืม ราคาน่ารักเพื่อนๆให้เยอะด้วยประเด็น รสชาติดี
ไปเถอะไหมไปเดี๋ยวจะได้ลุกให้เขานั่งมั่ง
เออเพราะว่าตอนนี้คนเริ่มมาแล้วค่ะเพื่อน
โอเคถ้างั้นวันนี้ GO TO FIN ไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปกินพาไปชิมพาไปฟินที่ไหนก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะ
บ๊ายบาย